โอ๊ตบางแพครับสรุปเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ของบอยท่าพระจันทร์เนี่ยแท้ไหม
ถ้าไอเหรียญนี้เป็นตัวตัดเดียวกันกับศูนย์แปดหน้าเลื่อนอัปก้านะผมบอกเลยยกกล้องให้เลิกเลิกเล่นพระด้วยยกกล้องให้เลิกเลิกเล่นพระด้วย
อุ้ยอะไรยังไงนะขออีกที
ผมยกกล้องให้อาจารย์ลักษณ์และผมเลิกเล่นพระด้วย
อุ้ยอาจารย์เทียมฟันธงหน่อยฮะ
ก็ขอฟันธงว่าพระองค์นี้แท้ครับ
ท่านอุปนายกแหละครับ
ในในในด้านที่วิเคราะห์ผมนะก็ต้องเปอร์เซ็นต์แท้สูง
นี่โอ๊ตเชื่อถือท่านไหม
เชื่อถือสิครับ
เชื่อถือนะ
เอาท่านตอบแบบไม่รู้จักโอ๊ตได้ไหม
ก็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 บอกว่าแท้ก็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 บอกว่าแท้แหละฮะ
เอาพี่ต้อยเมืองนนท์แหละครับ
มันหนีไม่พ้นยังไงมันก็ต้องแท้
พี่อุกรุงสยามล่ะ
ผมมองว่าเหรียญเนี่ยส่วนตัวนะ ผมมองว่าแท้
อ่ะและนายกพยับเลยครับ
อันนี้ถ้าส่วนตัวนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครสะถ้าผมเทศพูดให้จงชิบหายแต่โหงตนาหลวงปู่ทวดครับ ถ้าเหรียญนี้ถ้าไม่ได้ ไม่เพื่อไม่ใช่เพื่อตัดปัญหานะครับ
ครับ
ไม่ใช่ตัดปัญหาครับ หนักใจขายผมผมซื้อหกล้านผมซื้อหกล้านครับ
หกล้านเลยเหรอพี่เอโอ๊ตว่าไงนะครับ
ถ้าไอเหรียญนี้เป็นตัวตัดเดียวกันกับศูนย์แปดหน้าเลื่อนอัปก้านะผมบอกเลยยกกล้องให้เลิกเลิกเล่นพระด้วยยกกล้องให้เลิกเลิกเล่นพระด้วย